พี่มาบอกเนี่ย
เออว่ามันเหยียบมา
แม่งเดินแบบมองมั้งบอกว่า
พ่
แบบไม่รู้จักใครเดินแบบไม่รู้จักใคร
อเดินเหยียบอะไรเปล่าอะ
ขี้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แม่งกระจายเลยแม่งขี้วะ
ขโมย
คนขี้หรือหมาขี้วะ ใส่เป็นคนมากกว่านะ
คน โอ้ทำไมพี่กลางอย่างนั้นวะ
ไป
มา
อุ้ยดูกระเป๋าดูกระเป๋า
อะไรของมึงเนี่ย
ขโมยเต่านินจา
อะไร
มึงว่ามึงอพยพไปบ้านมอน
บินได้บอกเฮ้ยบางทีถ้ามันเขตถ้ามันขึ้นแต่สีแดงมันบินไม่ได้นะแต่นี่มันเขตท่องเที่ยวมันเลยบินได้
เธอก็ลองดูดิเร็วๆเราจะไปกินชากาแฟแล้ว
แต่ถ้าบินไกลๆมา บินไกลๆมาได้ บินต่างเราบินต่างลงขึ้นจากนู้นแล้ว
อ๋อ กล้องวิดีโอ
อ๋อมันขี้เกียจไปเอา
มาตรงเนี้ย
เพราะอะไรอะแล้วนี่มันเป็นเขตอะไรอะมันประเทศเราไม่ใช่เหรอเอ้ยพี่เบ้ฝั่งหนูมันเป็นอะไร
พวกมันต้องแบก
นี่มันก็ไทยหมดเลย
มันเป็นไทยนะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันขึ้นได้ถ้าเขานี่เดี๋ยวเขาเอาลงเราก็เอาลงนั่นแหละ
แล้วใครจะเป็นคนบอกเราอะ
มันจะตกน้ำเหรอวะ
เดี๋ยวเขาก็ยิงไงเราก็จะรู้
พี่เธอแล้วใครจะเป็นคนบอกเราอะ
ก็เดี๋ยวมีคนตะโกนบ่อยไงมีคนไปบอกอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้ดิ
แม่หาไม่เจอละ
แป๊บนึง
โอ้โห
วันที่ไปแข่งอาจารย์เพื่อนก็ถ่ายแบบเนี้ย
สงสัยจะพี่อุ๋มค่ะอยู่ในร่องไม่มีใครหรอกค่ะ นี่นะคะ
แล้วมันจะตกรูไหมเนี่ย
ทุกคนรอด้วยความเบื่อหน่ายเพราะอยากกินกาแฟกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้ร่วมทริปคนล่าสุดของเรานะคะ
และคนนี้ค่ะ
นี่ก็คือผู้ร่วมทริปคนล่าสุดของเราสำหรับทริปที่
action ดิลูก action
3 แล้วก็คนนี้
ทริปนี้มีเพิ่มมา3 คนเปล่า
ผู้ทริปที่3นะคะผู้ร่วมทริปที่
เออ
3ใครอยู่ตั้งแต่ทริปแรกจนถึงทริปที่3บ้างคะ
เราค่ะ
เธอทริปแรกเธอไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เธอไปด้วยเหรอ
ค่ะ
อ่ะชัวร์
เธอชัวร์อยู่แล้วแสดงว่ามี3คน
อ่ะถูกต้องคุณตุ่มไม่ได้ไปเหรอคะทริปแรก
วันนี้มี
ที่แรกนอ
original มี original 3แล้วก็มี new generation 3 นะคะวัน
ผมไม่ได้ไปอาทิตย์แรก
ไปกัน
นี้
ไปแก่งกระจานอ่ะ
น้องการไปตรงนี้พี่จะถ่ายรูปโอ้
พี่เป๊ะ อ๋อ
ไม่ได้ไปยัดแต่
แถมกระเป๋าให้ด้วยเหรอ
เออไม่ได้แถมกระเป๋าซื้อ
เราก็ไปไม่ใช่เหรอ
กระเป๋าตั้งหากอีก
กระเป๋าตั้งหาก
ทริปแรกที่ว่าเติ้ลไงไอ้ชิดไง
ไม่ของแถมหรอก
เออใช่แล้วก็นั่งเรือที่ว่านั่งเรือ
มีเงินซื้อไม่ได้ด้วย
ต้องบ้าด้วยนะ
ห้ามขยุกขยิกอ่ะ
ต้องว่าด้วยต้องว่าด้วย
โง่ด้วย
พี่เป้งไปนี่มาไปเซินเจิ้นมาเพราะว่าไอเนี่ยมันอยู่จีนใช่ป่ะไปเจอ shop มาเลยโรงงานเลยอะจะหิ้วกลับมา แล้วเชื่อป่ะมันซื้อตัวนี้มานะ
หนูให้กับน้องเขาลูกการ์ดมาพี่ถ่ายให้
ไปที่นู่นนะถูกกว่ากันประมาณ 9,000
เสี่ยวหมี่มันก็ทำนะ
โอ้โห
เสี่ยวหมี่มันก็ทำนะ
แล้วแบบซื้อตัวเนี้ยซื้อตัวสูงสูงของที่นู่นได้เลยอะ 9,000
โดนอ่ะ ที่มันทำโทรศัพท์อ่ะเสี่ยวหมี่
แต่กลัวหิ้วไม่ได้พี่เป้งกลัวเรื่องของเรื่องแบตเรื่องอะไรพวกเนี้ย โดนแน่เอาแล้ว
อ๋อมีฮาร์ดดิสก์ด้วยเหรอโทษ
ไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์เป็นกล้องไอ้เป็นเมม
ใช่ยังลูก
เป็นเมม
แต่ไม่มา
เรารอถ่ายรูปอย่างเดียวแหละ
นี่
เธอมือถือมาปะ
อ๋อแพนทอม
เออเป็นชอบ
อ๋อนี่ไฮโซด้วยเนี่ย ใช้โดรนไฮโซด้วย
ใช้มือถือสั่ง
ไม่ใช่ใช้มือถือดูภาพ
รูปนี้ไปขึ้นตรงสะพานใช่ไหมใส่จานใช่ไหม
ทำไมไม่มีรูปเราเลย
ทำไมอ่ะ